ตอนนี้ผมสิพาเบิ่งวิธีใส่วินนะครับ ใส่วิน 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ เอาเฮ็ดจั่งใดแน่ นี่ครับ เวลาเฮ็ดนะครับ นี่ก็ ผมเอาท่อหนา 4 นะครับ 4 เคิ่งนะครับ มาตัดประมาณ 5 เซนนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไป ตรงนี้ผมบากก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ ผมสิบากเอาไว้ก่อนทั้งห้าด้านนะครับ แล้วก็จั่งเอาท่อลงไปแล้วก็เชื่อม เชื่อม วิธีเชื่อมมันก็ใส่ลวดไอ้เหล็กหล่อก่อนนะครับ รอบหนึ่ง แล้วก็จั่งใส่ลวดเหล็กเหนียวนะครับ เพราะว่าลวดเหล็กหล่อมันก็เส้นหนึ่งก็แพงแน่หน่อยครับ ข้างในก็ใส่ฉากค้ำไว้ทั้งห้าข้างนะครับ กันท่อมันบิดนะครับ เพราะว่าท่อมันบางนะครับ ถ้าไผมีงบแน่ก็ใส่ท่อหนากว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมซื้อท่อมาประมาณ 50 บาทนะ ท่อส่ำนี้ครับ แล้วบัดนี้เวลาผมมาวางลิ่ม มาวางใส่บูชทางในนี่ครับ นี่ เวลาใส่กับเพลานะครับ ผมก็สิมาร์กจุดนี้ไว้ก่อน เพราะว่าจุดนี้มันอยู่ตรงกับฮูน็อตเบอร์ 21 ที่มันแทงมาจาก นี่ครับ ที่มันแทงมาจาก นี่ครับ แทงมาจากวินนะครับ ให้มันตรงกับมาร์กตัวนี้นะครับ มันก็สิกันบ่ให้วินน่ะเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลยนะครับ ไปแล้วขันปุ๊บ เห็นว่ามันจิ้มลงไปพอดีฮูนี่นะครับ ตัวนี้เป็นสังกะสีหนาประมาณบ่ถึงมิลนะครับ ผมเอาสองแผ่นประกบกันนะครับ ประกบสองแผ่น แล้วก็ฝั่งนี้ก็ประกบ แต่ว่าผมเชื่อม ผมใส่ตะกั่วเชื่อมนะครับ จักหน่อยหนึ่งนะครับ บัดกรีไว้นะครับ กันมันเลื่อนนะครับ เนี่ย มันสิอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาใส่ไปแล้วนะครับ มาด้านนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ มันก็สิฟิตพอดีนะครับ เวลาใส่วินไปแล้วนะครับ นี่ก็สิตรงมาร์กพอดีนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมมาใส่วินให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ไปแล้วสิประมาณนี้นะครับ น็อตตัวเบอร์ 21 นี่นะครับ ผมก็สิเฮ็ดเป็นหัวแหลมไว้นะครับ ปกติเราซื้อมามันจะเป็นหัวตู้นะครับ หัวเนี่ยมันจะตู้สินะครับ มันจะตู้นะ ผมมาเกลี่ยเป็นหัวแหลมนะครับ เพื่อที่มันจะจิ้มลงไปกับมาร์กที่เราเจาะไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มันก็สิบ่ให้ตัวนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกเลยนะครับ ขันลงไปนะครับ ปกติมันจะมีน็อตล็อกตัวหนึ่งอยู่นี่ แต่ผมบ่ได้ใส่นะครับ เนี่ย มันเราใส่ตัวหนึ่งประกบด้านนี้นะครับ ก็คือลิงลมมันจะมีน็อตฮูแทงนี่นะครับ เป็นเพลา อารมณ์แบบคล้ายๆว่าเพลามันสโลปนะครับ มันสิล็อกบ่ให้ดิ้นมาข้างนอกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาใส่ตัวนี้ปุ๊บ มันจะเข้าไปในนะครับ เราก็ต้องได้ล็อกไว้นำ ตัวนี้วิน 18 นิ้วนะครับ นี่นะครับ 18 นิ้ว ดิ้นหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังครับ ผมล็อกไว้ใหม่นะครับ นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ